สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดียามเช้าครับ เช้านี้เราก็ยังอยู่ที่หาดเจ้าอยู่นะครับ นี่ให้ดูบรรยากาศตอนเช้านะครับ พนักงานกำลังเก็บกวาดความสะอาดอยู่ ห้องพักมี ยี่สิบสี่ ห้อง เดี๋ยวผมจะพาเดินไปดู อ่าใกล้ๆทะเลหน่อย นี่ให้ดูบรรยากาศโดยรวมเมื่อคืนมามืดมองไม่เห็น ต้นไม้เยอะมาก เมื่อคืนมาถึงก็มืดแล้ว ดูห้องนอน ห้องนอนเตียงนอนสบายมากเลย นุ่มมากเลย เนี่ย ดู หลับแล้วพักผ่อนดีมากเลย เป็นการพักผ่อนโดยตรงเลย นี่ ซีสกาย ซีสกายรีสอร์ทนะครับ แดดแรงนิดนึงเช้านี้ อันนี้ก็จะเป็นโซนนั่งแบบ นั่งชิล อ่ะอันนี้เป็นโซนนั่งชิล กินข้าวได้อาหารได้ เสียเสียเรื่องเดียวที่รีสอร์ทไม่มีห้องน้ำด้านนอก เวลาเราไปเข้าห้องน้ำเราต้องไปเข้าห้องน้ำที่ห้องเท่านั้น นะห้องน้ำด้านนอกบริเวณรีสอร์ทนี้จะไม่มีเลย โหแดดแรงมากเลยเพื่อนๆ อืม นี่แหละแดดยามเช้า นี่นะโซนนี้ก็จะเป็นโซน ห้องวีสำหรับมาเป็นกรุ๊ปนะ อันนี้ก็น่าจะจุดนอนอาบแดดรับลม นี่ เห็นไหมครับ โซนนี้เป็นโซนห้องวีหมดเลย รีสอร์ทเรานี่ด้านหน้านี่หน้ากว้างติดนี่น่าจะมีที่เราพักนี่ต้องมี ร้อยเมตรได้นะหน้ากว้าง ติดหาดติดทะเลนะ โซนนู้นก็จะเป็นห้องครัวนะครับห้องครัวของทางโรงแรม ตอนนี้เช้าพนักงานเขามาเก็บกวาดทำความสะอาดที่โรงแรมอยู่นะครับ ซีสกายวิวรีสอร์ท บรรยากาศดีมากครับ ตรงนี้ก็มีบริการนวด ตอนนี้เช้าเช้า พนักงานที่โรงแรมก็เก็บกวาดของสะอาดโรงแรมอยู่นะ ได้ยินเสียงคลื่นไหมครับเป็นไง โซนตรงนี้ผมว่าถ้าถ้าเป็น แบบ มาพักสักสองสามคืนผมว่าจะดีมากๆเลย อันนี้ก็จะเป็นโซนห้อง V นะครับเป็น วี หนึ่ง ทางโรงแรมเนี่ยครับเหมาสามารถเราสามารถเหมาโรงแรมได้โรงแรมมียี่สิบสี่ห้องนะครับคือเราสามารถเหมาแบบจัดทริปได้ทริปทัวร์หรือว่าทริปกลุ่มพวกเพื่อน meeting อะไรพวกเนี้ย เขาก็จะมีราคามาเหมาให้ ราคาห้องพักอ่า ธรรมดา หนึ่งพันแปดร้อย บาทนี่ก็คือรวมอาหารเช้านะครับแล้วก็มีกาแฟมี breakfast มีอาหารเช้านะครับ วันนี้เช้าแดดก็จะแรงนิดนึงนะครับ ยังไงฝากเพื่อนๆกดติดตามช่องกำนันพาเที่ยวด้วยนะครับ พี เอ็น เอ็ม นะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปวิดีโอสถานที่ท่องเที่ยวที่กิน ให้เพื่อนๆได้ดูบ่อยๆนะครับ โอ้โห แดดเปรี้ยงมากครับ ยังไงเดี๋ยวเช้านี้ก็ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวผมขอเบรคฟาสต์อาหารเช้าไปก่อนแล้วกันนะครับ เพราะเดี๋ยวเราต้องเดินทางต่อนะครับ เดี๋ยวนี้เราต้องเดินทางต่อนะครับ เดี๋ยวยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวไปตามดูในคลิปต่อไปว่าผมจะไปที่ไหน เดี๋ยวผมขออนุญาตอาหารเช้าก่อนแล้วครับ โรงแรมตั้งโต๊ะรอแล้ว ผมก็เริ่มหิวแล้ว โอเคครับ ฝากเพื่อนๆด้วยครับ ขอบคุณมากครับ